สวัสดีครับ ผมสเปนซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วัน พุธกลางสัปดาห์นะครับที่ สี่ พฤษภาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจเหมือนเช่นเดิมนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับสองคู่ผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลไทยลีกที่หนึ่งของบ้านเรากับศึกโกปารีเบตาดอเรสรอบแบ่งกลุ่มอย่างละหนึ่งคู่นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ ไลน์แอด แอท ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า นะครับ ไลน์แอด ที ไอ จี อี อาร์ เก้าเก้าเก้า นะครับทางเลือกที่มั่นคงนะครับปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไว้ที่ ไลน์แอด ไทเกอร์ เก้าเก้าเก้า เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลไทยลีกที่หนึ่งบ้านเรานะครับนัดส่งท้ายฤดูกาลเป็นการเจอกันระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดเปิดสนาม Thunder Dome Stadium รับมือกับ พี ที ประจวบนะครับคู่นี้แรงจูงใจของทั้งสองทีมยังต้องเนี่ยนะครับโดยเมืองทองยังต้องการรักษาอันดับสี่นะครับเพื่อรุ้นไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้านะครับหลังจากที่ในซีซั่นนี้หากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วยได้สองรายการนะครับทำให้โควต้าเนี่ยจะหลุดมาถึงอันดับสี่นะครับตรงนี้ครับเชื่อว่าทางกุนซือมาริโอยูโรฟสกี้เนี่ยยังจัดทัพแบบเต็มที่นะครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านส่งท้ายสภาพทีมเนี่ยมีปัญหาหมดสิทธิ์ใช้งานวิรเทพป้อมพันธ์นะครับแต่แนวรุกเนี่ยพร้อมรบแบบจัดเต็มนะครับตัวเก่งอย่างทางเฮนรี่อานีเย่นะครับวิลเลียมพอปและซันดอร์มิซาเยฟเนี่ยพร้อมลงตัวจริงนะครับซึ่งสามคนนี้ช่วงหลังเนี่ยเล่นกันเข้าขาการเข้าทำหลากหลายเป็นอย่างยิ่งเลยครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับแฟนบอลเข้ามาเต็มนะครับเสียงเชียร์เนี่ยเรียกว่าทำให้นักเตะคึกมากขึ้นนะครับเจอกับทาง พี ที ประจวบนะครับซึ่งตอนนี้ยังต้องหนีตกชั้นอย่างเต็มตัวนะครับเพียงแต่ว่าผลงานช่วงหลังของทางต่อพิฆาตเนี่ยตกลงไปอย่างน่าใจหายนะครับความกดดันเนี่ยพวกเขาไม่สามารถแบกรับได้เกมรับก็แย่เกมรุกก็มีปัญหานะครับยิ่งมาเยือนแบบนี้ดูแล้วน่าเป็นห่วงกำแพงครับเปิดมาให้ที่กิเรนพยอนนะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กับหนึ่งเมตรนะครับไม่ต้องคิดเยอะครับผมมองนะครับว่าหากเมืองทองครับไม่ใช้โอกาสเป็นกันเองมองว่ามีโอกาสคืนความมั่นใจด้วยการเอาชนะและมีโอกาสกินเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางเมืองทองอยู่ในเต็ดนะครับส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลโกปารีเบตาดอเรสครับเป็นการเจอกันระหว่างอัลเวเรดี้ทีมแห่งโบลิเวียเปิดบ้านพบกับโบคาจูเนียร์ทีมเยือนจากอาร์เจนตินาพูดถึงเกรดบอลชื่อชั้นเจ้าบ้านเป็นรองนะครับเพียงแต่ว่าพวกเขาได้เปรียบเรื่องการเล่นบนพื้นที่สูงซึ่งตรงนี้ครับทำให้เรื่องของความฟิตการหายใจแล้วก็ สภาพร่างกายเนี่ยได้เปรียบมากกว่านะครับเพียงแต่ว่าผลงานช่วงหลังเนี่ยเล่นไปเล่นมากลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถยืนระยะได้นะครับท้ายเกมเนี่ยมักจะมีลูกแผ่วนะครับวันนี้ครับเจอกับทางโบคาจูเนียร์นะครับซึ่งซีซั่นนี้เครื่องยังไม่ร้อนนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดดูจากผลงานรายการนี้ประสบการณ์ความเขี้ยวของทางโบคามีมากกว่านะครับยิ่งมาเยือนเชื่อว่าแท็กติกการเล่นเกมรัดกุมลอโต้เนี่ยดูแล้วหวังผลได้มากขึ้นกำแพงคู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ Always Ready นะครับเป็นต่อที่ ศูนย์จุดสองห้า ชั่วโมงแบบนี้ครับผมมองว่าเชียร์ความเก่าของทางโบคาจูเนียร์นะครับมองว่าวันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยและมีโอกาสกินเต็มด้วยการบุกมาเอาชนะได้เชียร์บอลรองเชียร์ทางโบคาจูเนียร์นะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันพุธนะครับเชียร์เมืองทองยูไนเต็ดและเชียร์โบคาจูเนียร์นะครับขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ